น้ำที่เหลือนะครับ
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับที่ช่อง YouTube ตั้มดัมซิ่งนะครับ
เก็บเก็บน้ำไว้คนละขวดนะครับเพื่อเป็นน้ำสิริมงคลนะครับ
อ่า
ไว้ผมบ้านผมรถนะครับที่เหลือเดี๋ยววางไว้ครับเดี๋ยวเจ้าที่มาเก็บนะครับ
ครับก็สวัสดีพี่น้องใหม่อีกรอบนะครับสวัสดีพี่น้องอ่า ทางช่อง YouTube นะครับศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับพี่น้อง
น้ำที่เหลือเก็บไว้นะครับเดี๋ยวเจ้าที่มาเก็บนะครับนอกจากที่ว่าเอาไปขวดสองขวดแล้วนะครับ
สาธุสาธุครับ สาธุสาธุวางได้เลยนะพี่นะวางได้เลยครับ
เก็บน้ำไว้คนละขวดสองขวดนะครับ
สาธุสาธุครับ ท้องหรือเปล่าพี่ ท้องไหม
เดี๋ยวมีเจ้าที่มาเก็บนะครับ
ท้องหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
ไม่ไม่ได้ท้องครับหลวงตาครับถ้าท้องจะมีนมให้นะครับ สาธุสาธุครับ นี่คนท้องพี่เอานมให้ด้วยเด้อ คนท้องครับ
ขวดสองขวดนะครับเก็บน้ำไว้คนละขวดสองขวดนะครับเพื่อเป็นน้ำสิริมงคลนะครับไว้ผมบ้านผมรถนะครับ ที่เหลือวางไว้เดี๋ยวมีเจ้าที่มาเก็บนะครับ
สาธุสาธุครับ
เก็บเก็บน้ำได้เก็บไว้เลยก็ได้นะครับไว้เป็นน้ำสิริมงคลนะครับไว้ผมบ้านผมรถนะครับเก็บไว้ครับ
เอาผ้าโพกหัวออก
เก็บเก็บน้ำไว้คนละขวดสองขวดก็ได้นะครับน้ำที่เหลือวางไว้ครับเดี๋ยวเจ้าที่มาเก็บนะครับ
สาธุครับ
เก็บน้ำไว้คนละขวดสองขวดนะครับเพื่อเป็นน้ำสิริมงคลนะครับเดี๋ยว วางไว้ครับเดี๋ยวมีรถของล้อมาเก็บนะครับด้านหลังนะครับ นมนี่หลวงตาให้นะครับ ไว้
จับน้ำก่อนพี่ ยกน้ำครับ ขวดนั้นด้วยครับขวดนั้นด้วย สาธุสาธุ
เก็บน้ำไว้คนละขวดสองขวดนะครับเพื่อเป็นน้ำสิริมงคลนะครับที่เหลือวางไว้นะครับเดี๋ยวมีเจ้าบล็อกให้นะครับ
ขอบคุณมากเลย
แบงค์ห้าสิบ
สาธุสาธุวางได้เลยนะครับวางได้เลยครับ
หมดเลยครับของที่
ครับก็มีพี่น้องที่วิ่งข้ามถนนมาจากฝั่ง ขวามือนะครับมานะครับ สาธุสาธุครับ
สาธุครับสาธุอนุโมทนาบุญนะครับสาธุกับทุกท่านนะฮะ
สาธุสาธุ
น้ำเก็บไว้คนละขวดสองขวดนะครับเพื่อเป็นน้ำสิริมงคลนะครับ น้ำมงคลไว้ผมบ้านผมรถน้ำเก็บไว้คนละขวดสองขวดน้ำ
เก็บเลยครับตังค์ไม่เอาตังค์ใส่กระเป๋าไว้เลยครับตังค์ใส่กระเป๋าตังค์เก็บใส่กระเป๋าเลยครับ
หลวงตาไม่รับปัจจัยนะครับ
ไม่รับนะครับ
พนมมือพนมมือเฉยครับ พนมมืออย่างเดียวนะครับสาธุสาธุ
โมทนาสาธุอนุโมทนา
สาธุครับ สาธุสาธุ ก็พี่น้องวิ่งมานะครับ คว้ากระเป๋านะครับได้ปัจจัยนะครับแบงค์ร้อยเนาะหลวงตาท่านไม่รับนะครับ ก็ได้แนะนำพี่ๆน้องๆนะครับว่าหลวงตาท่านไม่รับ
น้ำเดี๋ยวใส่
สาธุสาธุครับ
เก็บเก็บน้ำไว้คนละขวดสองขวดน้ำก็เป็นน้ำสิริมงคลนะครับไว้ของบ้านของรถนะครับ น้ำที่เหลือเดี๋ยวมีเจ้าที่มาเก็บน้ำ
ครับหมวกหมวกหมวกออกปัจจัยไม่รับกระเป๋าวางเลย
ถอดหมวกด้วยครับ
ถอดหมวกออกครับถอดหมวกออก
ถอดหมวกนะครับ สาธุครับ ใจหลวงตาท่านไม่รับนะครับพี่น้อง
หัวหินนะครับหัวหน้าท็อป หัวหน้าท็อปครับทักทายหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ขวดน้ำไว้ของบ้านผมรถนะครับเก็บน้ำไว้ขวดสองขวดนะครับเป็นน้ำสิริมงคลนะครับ
สาธุสาธุ
เจ้าที่เก็บน้ำ
หินนะครับสว่างหัวหินนะครับสะดวกนะครับยกน้ำนะครับน้ำ
สาธุสาธุ
นะครับแจกนมนะฮะให้กับพี่น้อง
วางลงได้เลยนะครับ
ตลอดนะครับ
ครับเดี๋ยวมีรถด้านหลังมาเก็บนะพี่นะ
เก็บน้ำไว้ขวดสองขวดนะครับก็เป็นน้ำสิริมงคลนะครับน้ำที่เหลือวางไว้ครับเจ้าที่มาเก็บนะครับ
ยกครับยกขึ้นมาครับยกขึ้นมายกขึ้นมานะครับยกน้ำขึ้นมานะครับ ยกของครับแจกของด้วยนะครับสาธุ
เก็บเก็บน้ำไว้ขวดสองขวดนะครับพี่เดี๋ยวเจ้าที่เก็บน้ำที่เหลือพี่เดี๋ยว
วางไว้เลยพี่นะ
เก็บไว้ขวดสองขวดครับพี่เพื่อเป็นน้ำสิริมงคลไว้ของบ้านผมรถนะครับ กระบะกระบะกระบะ น้ำไว้ขวดสองขวดพี่น้ำไว้ขวดสองขวดนะเป็นน้ำสิริมงคลนะไว้ของบ้านผมรถนะครับ เก็บน้ำไว้
สาธุสาธุครับ
น้ำที่เหลือวางไว้พี่เดี๋ยวเจ้าที่มาเก็บน้ำน้ำที่เหลือวางไว้
สาธุ
เก็บน้ำไว้คนละขวดสองขวดนะครับเก็บน้ำไว้คนละขวดสองขวดเพื่อเป็นน้ำสิริมงคลนะครับไว้ผมบ้านผมรถนะครับ น้ำที่เหลือวางไว้ครับเดี๋ยวเป็นเจ้าที่มาเก็บนะครับ
เอาบัตรออกก่อนนะพี่นะ
เก็บน้ำไว้คนละขวดสองขวดนะครับก็เป็นน้ำสิริมงคลนะครับไว้ผมบ้านผมรถนะครับที่เหลือวางไว้นะครับเดี๋ยวมีเจ้าที่มาเก็บนะครับ
สาธุครับ
เอาไปเอาไปแจกคนอื่นก็ได้นะครับพี่ เก็บเอาไปแจกคนอื่นทั้งก็ได้นะ บ้านญาติญาติน้อง
ยกน้ำครับยกน้ำเลยนะครับยกน้ำเลยครับ
เก็บเก็บน้ำไว้นะครับพี่เก็บน้ำไว้คนละขวดสองขวดนะครับเพื่อเป็นน้ำสิริมงคลนะครับที่เหลือวางไว้นะครับเดี๋ยวมีเจ้าที่มาเก็บนะครับจากกระบะข้างหลังเก็บนะครับ เก็บเก็บน้ำไว้ขวดสองขวดนะครับพี่
ไม่จับนะครับไม่จับตานะครับ
น้ำเป็นเผื่อเป็นน้ำสิริมงคลนะครับเผื่อเป็นน้ำสิริมงคลไว้ผมบ้านผมรถนะครับที่เหลือวางไว้นะครับเดี๋ยวเจ้าที่มาเก็บ
สาธุสาธุครับ
ยกน้ำรอถวายเลยครับยกน้ำรอถวายเลยนะครับผม
เก็บเก็บน้ำไว้ขวดสองขวดนะครับเพื่อเป็นน้ำสิริมงคลนะครับที่เหลือัวางไว้นะครับเดี๋ยวมีเจ้าที่มาเก็บนะครับ
สาธุสาธุคร บ
เก็บน้ำไว้คนละขวดสองขวดนะครับเพื่อเป็นน้ำสิริมงคลนะครับ จะเอาไปแจกญาติพ่อแม่พี่น้องก็ได้ครับญาติพี่น้องอะไรเงี้ยครับ แต่ที่เหลือวางไว้นะครับเอาไปเอาอะไรก็ที่เหลือวางไว้เดี๋ยวเจ้าที่มันเก็บข้างหลัง
ยกรอถวายนะครับยกรอเลยนะครับ
เก็บเก็บน้ำไว้
ยกรอครับน้ำสองขวดยกขึ้นมาด้วยครับน้ำสองขวดยกขึ้นนะครับ
สามสี่ขวดก็ได้พี่ เดี๋ยวไปแจกคน ที่บ้านได้ครับ
สาธุครับสาธุบุญนะครับสาธุบุญกับทุกท่านนะครับ
เก็บเก็บน้ำไว้คนละขวดสองขวดนะครับเพื่อเป็นน้ำสิริมงคลนะครับไว้ผมบ้านผมรถนะครับ
สาธุสาธุครับสาธุครับ
ที่เหลือวางไว้นะครับเดี๋ยวเจ้าที่มาเก็บนะครับน้ำที่เหลือวางไว้เดี๋ยวเจ้าที่มาเก็บน้ำไม่ต้องเอาใส่รถนะครับน้ำไม่ต้องเอาใส่รถเดี๋ยวมีเจ้าที่มาเก็บนะครับ แล้วก็เก็บน้ำไว้คนละขวดสองขวดนะครับเพื่อเป็นน้ำสิริมงคลนะครับไว้ผมบ้านผมรถนะครับ น้ำที่เหลือวางไว้
ครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ
น้ำเก็บไว้คนละขวดสองขวดนะครับน้ำเก็บไว้คนละขวดสองขวด
ทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจณีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ